แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวตำรวจทางหลวงแพร่ร่วมกับตำรวจแพร่และฝ่ายความมั่นคง จับกุมรถยนต์ขนต่างด้าวชาวจีนหลบหนีเข้าเมือง คาดว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังถูกทางการไล่ล่าจับกุมดำเนินคดีค่ะ โดยเมื่อเวลา 12 นาฬิกา วันที่ 4 ธันวาคม 2566 ถนนทางเข้าบ้านปากปาน หมู่ที่ 1 ตำบลไทรย้อย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ตำรวจทางหลวงแพร่ ตำรวจ สภ.เด่นชัย ตำรวจ สภ.ห้วยไร่ ตำรวจ บก.ปทส. จังหวัดแพร่ และเจ้าหน้าที่ป่าไม้เด่นชัย ร่วมกันสกัดจับกุมรถต้องสงสัยหลบหนีการตรวจหลายพื้นที่ เป็นรถยนต์กระบะอีซูซุ 4 ประตูสีขาว ทะเบียน พพาน คควาย 8386 พิษณุโลก คนขับเป็นชายไทย ส่วนอีก 3 คนเป็นคนต่างด้าวสัญชาติจีน พบว่า 2 คนไม่มีเอกสารพาสปอร์ต มาจากอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย จะไปจังหวัดตาก แต่ใช้เส้นทางหลบด่านตรวจ โดยมีรถนำลัดเลาะไปตามทางเลี่ยงเมือง ขณะจะเดินทางออกจากพื้นที่จังหวัดแพร่ ถูกทางเจ้าหน้าที่ติดตาม จึงขับหลบหนีก่อนถูกจับกุมได้บนถนนทางหลวง ขณะจะเลี้ยวเข้าบ้านปากปาน หมู่ที่ 1 ตำบลไทรย้อย อำเภอเด่นชัย จึงถูกจับกุมก่อนนำตัวสอบสวนที่สถานีตำรวจทางหลวง กองกำกับการ 5 จังหวัดแพร่ จากการสอบสวนทราบว่าคนขับชื่อนายสมบูรณ์ แสนสง อายุ 23 ปี เป็นคนจังหวัดกำแพงเพชร ส่วนคนต่างด้าวได้รับจ้างเป็นค่าขนคนต่างด้าวหัวละ 8,000 บาท โดยไปส่งที่สถานีขนส่งจังหวัดตาก มีนายอูเฟิง อายุ 31 ปี นายอิ๋วปิง อายุ 36 ปี และนายจางซิง อายุ 33 ปี จากนั้นพันตำรวจโทสีหราช สุคนธมาลา สารวัตรตำรวจทางหลวงแพร่ หัวหน้าชุดจับกุม ทำการสอบขยายผลผ่านล่าม เพื่อติดตามจับกุมขบวนการลักลอบพาคนหลบหนีเข้าเมือง ที่ยังหลบหนี โดยประสานตำรวจทุกพื้นที่ดำเนินการตรวจสอบรถต้องสงสัย คาดว่ายังหลบหนีอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดแพร่ เพื่อนำตัวผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนหนีออกจากการไล่ล่าเข้าไทย จะออกไปทางแม่สอด ข้ามไปเมืองเมียวดีพม่า เปลี่ยนฐานการหลอกลวง ถูกตำรวจทางหลวงแพร่ไล่ล่าจับกุมได้ 3 คน พร้อมคนนำพาขับรถหนีไปตาม GPS วนไปมา มาเข้าบ้านแม่ตีบ อำเภองาว โผล่ที่อำเภอแม่เมาะ ทางลัดจะไปออกที่อำเภอวังชิ้น ไปโผล่จากรถนำโดนไล่เลยใช้ GPS พาวนจนถูกจับได้ค่ะ
มาจากไหน แล้วจะไปไหน ถามนี้ก่อน
从重庆先是到那个昆明。
重庆过来ไป昆明ค่ะ 然后从昆明到哪里？
然后到昆
เขาบอกว่า 没见过。 มารับที่คุนหมิงค่ะ แล้วถามว่ารู้จักไหม เขาบอกไม่รู้จักค่ะ
地方吗？好像一个是什么叫什么那个妙瓦底。
บอกว่าจะไปเมียวดี รู้ว่าจะไปเมียวดี
รู้ว่าไปเมียวดี
รู้ว่าไปเมียวดี
因为
ไปที่หมายเดียวกัน
因为我从来没出过国，
ค่ะ
也不知道这边，因为我连我们本地都很少出过，更别说什么出国这些，我根本不了解这些。
แล้วในสามคนนี่
เขาบอก
我们就是在那个皮卡车上撞见的。
ทำไมละ
准确或者那个护照
没这方面意识。
อ๋อ
เขาดูแล้วมันไม่สำคัญไม่จำเป็นไม่
เอาอยู่ไป
เหรอ
เห็นเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
因为我们出。
สองขางสองสาม สองหอสอง
หนีปิงปิงค่ะ
หลีปิงปิง
อะไรนะ
หนีปิงปิง
หลี
เนี่ยโอ้คนสอนเขียน
หนี เนี่ยค่ะ อันนี้เหมือนใบเป็นใบประกอบอนุญาตทำงานที่ เมือง
然后我们就跑下来了，可能就是说要去妙瓦底了，这样
是
一年一半嘛。然后后面的那个新的我就留在店里面没带下来了，
นี้ก่อนค่ะ
我走的比较匆忙，没带了。
那你怎么
当地人，那边的当地人，然后他
是中国人还是缅甸
缅甸当地人，因为我们开店认识嘛，然后
ที่ร้าน ไม่ได้เอามา
แสดงว่าไอ้คนไปกี่รู้
ถามว่านี่รู้จักป่ะ
那你认识两个人？
哦，
那个另外那边มี两个人
有一个是朋友，
也รู้จักคนหนึ่ง
就是一起开店做生意的，他也是有这个证件的。
是是哪个人？是张先生吗？
吴，姓吴的那个。
是吴先生คนแรกรู้จักกับคนแรกค่ะ
แล้วจ่ายตังค์ให้ จ่ายตังค์ให้ใครอ่ะ
นั่นเขาบอกว่าเป็นคนพม่าเป็นคนท้องถิ่นของพม่าแนะนำมาก็คือจ่ายให้นายหน้าคนนั้น50,000 หยวนค่ะ
因为他也是在那边开店。
รู้ว่าชื่ออะไร
เดี๋ยวเบอร์ได้อยู่แล้ว
ศาลามันตรงไหน
เอาเล่าให้ฟังไหมไปรับที่ไหน
ไปรับที่ศาลาครับแต่ว่าไม่รู้ว่าศาลานั้นชื่อศาลาอะไร
มันห่างจากอำเภอทองแสนไปเยอะไหม
อยู่ ไม่เยอะครับอยู่ข้างในเลยครับ
ฝั่งเราเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วค่าจ้างคนละเท่าไหร่
มันไม่
คนละ8,000ครับเขาบอกว่าเป็นนักท่องเที่ยวครับแล้วก็อยากมาเที่ยวให้ไปรับแล้วก็ไปส่งที่ขนส่งตากครับ
แล้วรถคันที่รถนำเราล่ะเป็นอะไรเป็นน้องเหรอเอ้าก็วิ่งไปกันมาโทรศัพท์ติดต่อ
ไม่ทราบเหมือนกัน อ๋อเขานำเฉยๆครับไม่ได้รู้ว่าเป็นรถอะไรหรือว่าใครนำ
ไม่คนนั้นก็นำเราใช่ไหมคันที่หนีไม่ได้นะ
ใช่ครับ ครับ
เอานำไปใช่ไหม
เราก็รู้เอง
ว่าหลงไปหลงมา ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะ ข้ามถามบลูคนนั้นครับ
ไม่ทราบเหมือนกันครับผมไปถึงเขาอยู่ระนอง
เจี้ยน
ที่เราเดินทางจากไหนนะคะ
จากกำแพงครับ
จากกำแพงรับเขามาจากกำแพงเลยเหรอคะ
ไม่ครับจาก
เชียงแสนเชียงแสน นะ
ครับ
รับจากเชียงแสนไหมเหรอ
ครับ
แสนผ่านสารพัดเลยเนาะ
แล้วจะไปส่งไหนคะ
ส่งขนส่งตาก
ส่งออกไม่ถึงไม่สอนนะถึงส่งมันมีทีมอีกทีมมารับ
ครับ
เราได้ค่าจ้างยังไงคะพี่
หัวละ8,000
เราทำมากี่ครั้งแล้วอะ
ครั้งแรกครับ
แล้วไอ้รถนำกับเนี่ยที่หนีมันนะติดต่อกันอะไรยังไง
ติดต่อ
โทรศัพท์
ครับ แล้วก็
แจ้งด่านตรวจข้างหน้า
ครับแล้วก็ดู GPS ด้วยครับถ้าแดงเราก็หลบหลีก
มันถ้า
อืม
คือถ้าว่ามันมีด่านแดงปุ๊บก็คือลบ
แล้วตอนนี้เราได้รับค่าจ้างหรือยังคะ
ยังครับ
อันนี้ก็มือสองเลย
เราทำยังไงคะ
มันแล้วแต่ครับแต่ว่าบางครั้งก็เจอแต่ว่ายังไม่เคยเจอ
ครั้งนี้เขาติดต่อเรามาว่ายังไงคะ
ใช่ครับ
เขาติดต่อเรามาว่ายังไงคะพี่
เขาบอกว่ามีงานครับแล้วก็พอดีช็อตพอดีค่างวดถึงพอดีก็เลย ไม่รู้จะเอาตังค์จากไหนครับก็เลย
เราเป็นคนที่ไหนนะ
กำแพงครับ
กำแพงเพชรโหตีรถขึ้นไปรับนั่นเลย
ครับ ขึ้นมาตอน 3 ทุ่มครับ
ถามได้ไหมที่